เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไร ผมมาถึงเลเวลนี้แล้ววะผมจะเอาวาฮีหรือเอา 83คูณ10ดีวะเฮ้ยผมเลือกวาฮีก็ได้ 83คูณ10เดี๋ยวค่อยไป craft เอาผมเลือกวาฮีครับ อันนี้แต่ตอนนี้มันแจกแพ็คเยอะอะ83คูณ10เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ ผมเลือกวาฮีแล้วกัน นะซิเวล่านี่แหละ ของชอบอาจจะเป็นแบบ super sub ได้ อ่ะ มีอันนี้แหละที่ผมทำเสร็จไปแล้วตอนไม่ได้ stream นะ มี Weekly Team Persuade กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับทุกคน ก็สำหรับใครที่ทำไปแล้วใน week ที่แล้ว week นี้ก็จะน่าจะเหมือนเดิมเนาะ ก็ จัดตัวนะครับผม ตามที่เขาให้มาก็4ลีกใหญ่ 5 ลีกใหญ่นะ ลีกเซเรียอาพรีเมียร์ลีก ลีกเยอรมันบุนเดสลีกาลีกเอิงฝรั่งเศส แล้วก็ ลาลิก้าสเปนใช้อย่างละ 4 ตัว ส่วนลีกเล็กผู้ชายเป็นทางด้านของลีกฮอลแลนด์ลีกตุรกีลีกโปรตุเกสแล้วก็ลีกอเมริการวมถึงลีกซาอุดิอาระเบียใช้ 3 คนนะครับผม แล้วก็ลีกผู้หญิงใช้อย่างละ 2 คนเลยมีลาลิก้าผู้หญิง อเมริกาผู้หญิง อังกฤษผู้หญิง แล้วก็เยอรมันหญิงรวมถึง ฝรั่งเศสหญิงด้วยใช้อย่างละ 2 ตัว ก็ลองจัดกันดูครับเอาเป็นแบบลีกละ4 3 3 หรือว่าแบบว่า 2 2 3 4 อะไรก็ได้แค่มันครบ 11 ตัวครับ ใช้ประมาณ 4-5 นัดนะครับผม 4-5 นัดก็เสร็จแล้วทำใน Squad Battle ก็ได้ชิวๆก็ได้ PIP กับแพ็คมาง่ายๆครับผม ที่น่าสนใจโอเค น่าจะเป็นตัวใหม่วันนี้ครับผมจอห์นสโตนนะ มา SBC ให้ทำใหม่นะครับผม skill move 4 weak foot 3ในตำแหน่งกองกลางนะครับทุกคน Work rate medium high ยืนได้ทั้งกองกลางแล้วก็กองกลางตัวรับนะจากพรีเมียร์ลีกแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผมรู้จักพลังหน้าการ์ดโดยรวมเนี่ยเอาไปยืนเซนเตอร์แบ็กน่าจะโหดนะ แต่ว่าก็ต้องหาตัวมาสลับนะ ใครมีมาเทอุสกุลลิตหรือว่าอาราบาอีโวก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีเลยทีเดียวเชียวนะครับผม โอเค stat ก็ defense ถือว่าโอเคครับ Defensive Awareness 90 Standing Tackle 90 ความเร็วก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ ใส่ Shadow ก็รับรองว่าเดือดแน่นอน น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่โอเคนะ มีทั้งบล็อกทองแล้วก็intercept มาให้นะครับผม แล้วก็เล่นลูกอากาศดีด้วย แล้วก็เสียบอลยาก แล้วก็มีคนนี้ครับผมตำนานแมนยูนะครับผมไอคอนรอยคีนนะ มาในตำแหน่งแบ็กซ้ายที่ความเร็ว pace ใน 82 นะ skill move 3 weak foot 3เอาจริงๆ ถือว่าเฉยๆเลยแหละสำหรับผม แต่ถ้าเกิดแฟนแมนยูชอบก็จัดไปฮะ พลังนี่ก็เฉยๆเลยยืนกลางได้ไหมแต่ยืนกลางได้นะครับผมถึงพลังหน้าการ์ดจะมาเป็นแบ็คแต่ว่าเขายืนกลางได้นะ แล้วก็มิดฟิลด์ฝั่งซ้ายก็ยืนได้หมดเลยนะ ตั้งแต่แบ็กซ้ายนะครับผมวิงแบ็กซ้ายแล้วก็กองกลางด้านซ้ายนะครับรอยคีน พลังก็ถือว่ากลางๆครับทุกคนถือว่าเป็นการ์ดกลางๆนะครับ แต่ว่าdefense ถือว่าใช้ได้เลยนะ ไม่แน่อาจจะดีก็ได้นะผมก็แอบเฮ้ยเอามายืนกลางก็อาจจะดีก็ได้นะ ดีกว่าไอ้ไกเซโดผมอะ เดี๋ยวถ้าเกิด fodder ซ้ำผมอาจจะลองทำดูนะ เพราะว่าเขามีทางด้านของ Ping Pass ไง ซึ่งเป็น skill move ที่ไม่ใช่ ซึ่งเป็น playstyle ที่ค่อนข้างแบบมีประโยชน์สำหรับคนที่เล่นสายจ่ายยัดนะ เฮ้ย ผมกลับมองว่ารอยคีนก็โอเคนะ แต่ว่า playstyle สไลด์ผมว่าทำรอยคีน ผมว่าผมเริ่มโปรเจกต์กุลลิตดีกว่า Player Pick อันนี้ได้จากWeekly Team Team Persuade นะทุกคน มา let's go 75 ก่อนแล้วกัน แพ็คแรก ขอ Team of the Week ได้ป่ะเหมือนเดิม โอเค เป็น 80 นะครับทุกคนต่อไปครับแพ็คที่ 2 เป็นแมทฮุมเมลนะครับทุกคนซ้ำ fodder ผมซ้ำเยอะมาก ผมมี fodder เหลือเยอะมาก เพราะผมไม่ได้ทำ SBC แพงๆเลยไง อันที่ 3 ครับ let's go เราเป็น 85 ฟอร์เลียงเวียตนะ ดาวรุ่งนะครับผมจากเลเวอร์คูเซนมาอันต่อไปครับผมเป็น 81 ดาวิดนะครับทุกคนยังไม่มี walk out นะ การ์ดสีก็ยังไม่มี ขอสักหนึ่ง walk หนึ่ง Team of the Week ก็ได้เอ88 มาแล้วครับผม ต่อไปครับ let's go 88 โอซิมเฮม เอา rate ใช้ได้เลยครับ2 walk out นะ ถือเยี่ยมเลยครับ ถือว่าแจ่มเลย แล้วอันนี้ <laughs> เดอร์บอย 91 oh my god เชี่ย วันนี้อาจจะเป็นวันที่ดีของ ID ผมหรือเปล่า โอ้โห ผมเลือกเป็นคริสเตียนอีริกเซนแล้วกัน ต่อไปครับ เปิดเป็นแพ็คขายได้แล้วกันเนาะ Mega Pack อันนี้ได้จาก quest ทั้งเมื่อวานแล้วก็วันนี้นะ quest เดียวกันผมทำเก็บไว้ Mega Pack ขายได้ let's go 18 rare โอโอ อิตาลีครับ CDM จอจินโยใช่ไหมจอจินโยนะครับผมอดีตแชมป์ยูโร ผู้ยิงจุดโทษไม่เข้า Mega Pack แพ็คนี้แล้วกัน let's go ยังไม่มีอะไรมาอิตาลีอีกแล้ว CDM อาร์เซนอลปะเนี่ย โอ้โห copy paste ชัดๆ กูเพิ่งได้มาเมื่อกี้ แพ็ค10 coin นะทุกคน 10 coin ยังไงมาดูกัน เหมือนเดิมครับผมออสเตรเลีย LB แบบนี้ ใครวะ คาร์เพนเทอร์ หรือใครก็ไม่รู้ เทดลี่นะครับ 83 ไม่รู้จัก เทดลี่บาลเด้แล้วก็แอนโดโนวาจากเลบันเต้ เรียบร้อย Team of the Week done ครับทุกคน Team of the Week done let's go ครับ อาราบาวาลานได้โปรดนะครับผม ถ้าได้จะอีโวเลย Team of the Week ครับจัดไป <laughs> โอเค Rare Player Pack ขายได้ let's go Team of the Week เนี่ยไม่ได้โปรด โอ้โห นี่เปิดมายังไม่เจออะไรเลยเนี่ย King Spirit 84 ใช่ไหม เปิดมายังไม่ได้อะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเลยอะแชท ยังไม่ได้อะไรที่เป็นแบบ ให้ชื่นใจเลยอะเปิดมาเนี่ย Ultimate Pack การันตี84บวก ทำไมมันออกยากออกเย็นจังวะ ใครอะผู้หญิงเหรอ Harder 86 ปะ Harder 84 การันตี 84 ผมก็ได้พอดีเป๊ะเลยว่ะ โอ้ yes นี่เลยที่เราตามหารอคอยครับทุกคน มาแล้วหนึ่งใบ Team of the Week นะ 85 ตอนนี้ผมเริ่มเก็บพวกการ์ดทองที่มันแบบ ค่อนข้างจะ OP เก็บไว้นะทุกคน เพราะแบบผมไม่รู้ว่ามันจะมีไอในเล่น Friendly Cup เมื่อไหร่แล้วแบบมันต้องใช้ตัวพวกนี้เยอะนะ ผมเก็บไว้เผื่อวันหนึ่งมัน EVO ได้แหละ ผมก็เลยเริ่มเก็บพวกการ์ดทองที่มันแบบ OP OP ไว้เผื่อวันหนึ่งมีโอกาสได้ใช้ มาลุ้นกันนะครับ อาราบากับวารานจะมาได้ยัง Let's fucking go dude เออมา เอ็นคีเชียอีกแล้วอ่ะ 78คูณ2ครับ another one อังกฤษ RB ทิปเปีย เทรนต์ว่ะ เฮ้ย น่าสนใจ น่าสนใจครับผม เทรนต์อเล็กซานด้วยอาโนนะ น่าสนใจนะ น่าสนใจ เทรนต์กับเบิร์กไวนะครับ 80คูณ5แล้วกันครับทุกคน let's go บราซิลอย่างนี้ยังไง คาเซมิโร่เปล่า ฟาบินโยหมอปลาครับผม ฟาบินโยหมอปลา another one ครับ 80คูณ5โอ้ shit ซีเลนสกี้ป่ะหรือชื่ออะไรนะ น่าจะซีเลนสกี้ป่ะ หรือชื่ออะไรเนี่ย ไอ้หนุ่มซีเลนสกี้นะ another 80คูณ5ครับ let's go โย ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยนะ เฮ้ย walk out ดิ Walk ละ กุลิตสตาร์ครับผม โปรเจกต์กุลิต โปรเจกต์กุลิตมาแล้วครับ พอมันซ้ำผมจำได้ไป2คูณ2จัดไปฮะ ถ้าเทียบกับ box to box ผมว่าไปจัดอาริซงดีกว่ามั้งผมว่ารับพอได้บุกดี ใช่อาริซงมันยังลุกได้ไง แต่อาริซงมันก็ไม่มี passing เหมือนกันใช่ไหมมันก็มี power shot ใช่ไหม จากใจเด็กสิ่ง 90 เชื่อว่าเราจะไม่ได้แชมป์อีกยาว ไม่แน่อาจจะได้ คาราบาวครับปีนี้ก็ได้นะ คุณบ๊อบบี้บู อย่าเสื่อมศรัทธาในทีมเรา คุณบ๊อบบี้บู ไม่แน่คาราบาวครับ ปีนี้เราอาจจะได้ชิงกับฟูลแลมก็ได้ หรือไม่ก็มิดเดิลสเบอร์ชิงกับลิเวอร์พูล 82คูณ2อีกชุดหนึ่งครับทุกคน โปรตุเกส เลอาป่ะ ตัด เปโดกอนซาเวสนะผู้ที่ยิงครึ่งสนามใส่นอนปีที่แล้วยูโรปาลีก อ่ะมาครับพบ81คูณ11กันบ้าง let's go เราฝอยมาเยอะแล้ว เฮ้ยมาแล้วว่ะแชท ใครว่าลาสปาโดลี่ปะโอเค promo กูมาแล้วว่ะ ลาสปาโดลี่ โอ้ยได้เห็นซีซีเขาบ้างแล้วว่ะ คือตอนนี้ถ้าเกิดผมไม่อยากจะดองแพ็คไงผมก็อยากแบบมีอะไรให้แชทดูไงโอบาเมยองว่ะแชท โอบาเมยอง เบียร์ลายลายทาง เฮ้ย อย่านะ โดนหลอกอีกแล้ว โดนหลอกอีกแล้วอ่ะทุกคน โอเคครับทุกคนยังเหลือ80คูณ10นะ let's go let's go Hansi Flick ไม่ใช่ let's go Hansi Flick ไง let's go 80คูณ10ฟาบินโยหมอปลากลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ80คูณ10ได้มากสุด84 Team of the Week ได้เปล่า yes yes แล้วมันซ้ำไงประเด็นน่ะ ไม่เป็นไรกูลิดอีกแล้วกูลิดอีกแล้ว โอเคครับผม84คูณ2นะครับจากไหนไม่รู้ let's go มา โอ้เปิดซ้อน ตัดคิมนะครับผมคิมมินแจ๊ ใครเห็นก็ว่าซอนในเฮีย นักเตะยอดเยี่ยมเกาหลีใต้นะแซงหน้าซอนฮึงมินไปแล้วนะคิมมินแจ กับมูลเลอร์นะ ดูโอจากบาเยิร์นมิวนิก84คูณ20ครับ let's go แพ็คใหญ่อันนี้ขอ Team of the Week ขอ promo ได้ไหมขอร้องละ84คูณ20จัดไปฮะ86 double เถอะขอร้อง double เถอะ โมทิตอ่ะ Team of the Week please Team of the Week please มา87คูณ3ทุกคน moment หนึ่งความเชื่อนะ87คูณ3อันนี้ได้มาจาก น่าจะ login มา87คูณ3ครับทุกคน let's go ทีมมี88เว้ย ฮาเกอร์เบิร์กไอ้เฮียได้ rate สูงเว้ย อย่างน้อยก็ rate สูงเว้ยตกลงมันแพ็คทองล้วนเหรอคือเขาตัดการ์ด promo ออกมาจากแพ็คนี้ใช่ไหมโอเคแล้วเพลครับผม Winter Draft 84คูณ5 3ชุดฮะ84คูณ5ครับ แพ็คแรก let's go มา ดูว่าคุ้มค่าความเหนื่อยล้าไหมนะ คุ้มไหมมาดูกัน เปโอเหรอ คาชลาอุย ผมเพิ่งเคยเห็นคาชลาอุยตัวทองกันน่ะ แค่84หมดเลย คุ้มไหม พิจารณากันจากความเหนื่อยคุ้มไหมเนี่ย มาครับแพ็คที่2 84คูน่าครับ let's go อ่ะลูก้าโมดิชละ double เปล่า double เหอะ please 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 ไม่ double นะครับผม อ้าว Team of the Week let's go ครับ84คูณ5จาก FUT Draft ครับทุกคน84คูณ5จาก FUT Draft นะ let's go แพ็คสุดท้าย อ่ะ เราตาโล่ปะโอเค double ปะ double ปะ yes double สมิธเชี่ยสมิธ88เก่งว่าตัวนี้โหดปะตัวนี้โหดอยู่ไหมเหรอ Trailblazer โอเคครับ week นี้ผมจบ 8 win นะครับ Pay off ได้ rank 3 มา ยังไงก็มาดูกันว่ารางวัลจะได้อะไรสมคุ้มค่ากับความเหนื่อยหรือเปล่า ได้เป็น Jumbo Premium Gold 1 อันนะครับ Two Rare Gold แล้วก็ Two Small Prime Player Pack Let's go to the reward เลยครับทุกคน Jumbo Premium Gold Pack ครับ จัดไปขอตังค์หน่อย EA เยอรมัน CB แล้วเป็นฮุมเมล หรือนิคลาสซูแมทฮุมเมลนะ แมทฮุมเมล ต่อไปครับขอเปิดเป็น small prime gold player แล้วกัน let's go ยังไม่ใช่การ์ดพิเศษนะครับทุกคน อิตาลีครับ RW แล้วเป็นโพลิตาโน่ปะใช่ไหมโพลิตาโน่เอาละต่อไป small prime gold player pack อีกอันหนึ่ง let's go Team of the Week ได้ไหมเล่า อยากได้ coin บ้างลิเวอร์พูล <laughs> เดี๋ยวถ้าเป็นลิเวอร์พูลมาก็เงินแสนอะบอทแมนครับผมจากนิวคาสเซิลนะ Rare Gold Pack นะครับผมจัดไป อันนี้มันรวมของแต่งเลยใช่ไหมเบลเยียม ลูคาคูปะลูคาคู84ครับ โรเมโลลูคาคู84 Team of the Week ไหม ไม่มีเลยครับ เอาละอันสุดท้ายแล้วครับทุกคน Rare Gold Player Pack Let's fucking go dude บราซิลครับ RM มืดมนแน่นอน ไมเคิลป่ะเนี่ย มัลคอมตัวละหมื่น สมัย EVO โอเคครับทุกคน และนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ แล้วเจอกัน see you.